ไม่เคยเห็นกิน
ว้าว
มันคือเต่าออกลูกข้างหลัง
เต่า
อืม
ซาร่าได้แมงตับเต่าหนึ่งตัว มันน้อยมากเลย อยากได้เยอะกว่านี้ เธอก็ได้เอาสะดุ้งจุ่มลงไปในน้ำเหมือนเดิม เธอก็รอเวลา รอเวลาสักพักหนึ่ง ถ่าไปจักหน่อย ระหว่างที่รอซาร่าเอาสะดุ้งขึ้น เราก็มาดูจอร์จว่าจอร์จจะหาปลาได้ไหม พอคนพากย์มาถึงคำแรกที่คนพากย์ถามก็คือ
ได้กินไหมคะ จะได้กินไหมคะ
นี่นะนี่นะนี่นะนี่มันเข้า นี่นี่นี่ย่างลง
เราบอกผือเนี่ยผือเนี่ย
ย่างลงมา ย่างลงมาย่างลงมา
จอดจอดทำตามที่ซาร่าบอกซาร่าบอกอยู่ผือนี้
นี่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  เอาอันนี้ลงเอาอันนี้รัดเลยข้างในน่ะ
กลางผือ
จอร์จก็งมซาวอยู่สักพักหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้อะไร ตัดภาพกลับมาหลังจากที่จอร์จประสบความล้มเหลวในการหาปลา ซาร่าก็ต้องลงมือเอง เธอลงไปพร้อมกับเข็งใบหนึ่ง อาวุธประจำกายของเธอ ส่วนจอร์จนั้น ก็เลยขึ้นมางมหนองเทิงๆ มาดูว่าจอร์จจะได้ปลาไหม